จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อ เอ่อลาวพัฒนาค่ะ
ครับ ครับ
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่สิบสี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอ่อพ่อให้ชุด ตัดมาเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
จ้ามีตัวใดเนี่ยพ่อ
หนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้า
หนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
หกเก้า
หกเก้า
สี่สามห้าสามหกสาม
สี่สามห้าสามหกสาม
สามศูนย์สี่ศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
กันหาศูนย์
กันห้าศูนย์ เอาเลขวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวระว่างคือเก้ากับสามเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน้อยเนาะพ่อเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางสำหรับมือนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน้อยหนึ่ง เลขพ่อพ่อมไหมามีสิบสองชุดเถียวนี้กันตัวหนึ่งคือกัน ตัวกันคือห้าศูนย์ ตัวกันคือห้าศูนย์ เอ่อมีหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปดเก้าหกเก้าเก้าศูนย์สี่สามห้าสามหกสาม สามศูนย์สี่ศูนย์กันห้าศูนย์ เอาตัวกัน ซ้ำว่าให้ระวังตัวนี้นะคะท่านผู้ชมขากับพิจารณาเมืองว่า ตัวเลขแนวทางสิเป็นไปตามที่พ่อพ่มขาดบอเที่ยวนี้มันชนกันตัวใดพ่อ
ก็ชนสี่นะว่าความยันชนสี่กับหกนี่ละ
เออชนสี่กับหกเนาะ
ครับ
ชนสี่กับหก แต่ว่ากันห้าศูนย์
ครับ
อันใดก็เป็นไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางสิประมาณนี้ สิบสองชุดพ่อเน้นตัวใดเนี่ย
อันนี้นั่นละสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านั่นละ
สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าตัวใดอีกพ่อ
มีสามห้าสามหกสาม
สี่สามห้าสามหกสาม เอานี่คือตัวเน้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มีตัวกันตัวหนึ่งคือห้าศูนย์ ตัววงสีแดงๆคือตัวเน้น ค่ะแม้มันออกตัวเน้นแกมันได้ลื่นมูแน่สมมติว่าตัวอื่นซื้อตัวละบาท ตัวเน้นนี่ก็ตัวละสองบาทประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะให้พี่จิตเอ่อพิจารณาดีๆนะคะอย่าให้เดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ก็ ลาวพัฒนาออกทุกจันทร์พุธศุกร์ สามมื้อ อาทิตย์อาทิตย์นี้เขาจะเทื่อหรอบ่พ่อ
จื่อบ่ได้หรอก
เขามือวันจันทร์อยู่บ่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาข้อมูลให้ท่านผู้ชมมึงก่อน ข้อมูลวันจันทร์บ่เด้งเด้อ พอจื่อบ่ได้ติ อืม โอ้อาทิตย์นี้หลุดหลุดจันทร์หลุดพุธเอาวันศุกร์อาจจะเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะ หลุดมาสองมือแล้วมือนี้น่าจะเข้า ท่านผู้ชมพิจารณามึงเด้อค่ะเด้อตัวเลขแนวทางก็มีประมาณนี้สิบสองชุดเน้นหกชุด กันหนึ่งชุดนะคะกันหนึ่งชุดสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสายด่วน เดี๋ยวอีกจักหน่อยแอดก็ลงให้นะคะถ้าจักน้อยหนึ่งกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับ เล่ามันก็ เขาเขารุดๆอยู่คือเก่านั่นล่ะ มาที่ได้บ่เอาก็สิเอาบ่ได้อยู่คือเก่านั่นล่ะ มันเป็นสูตรนั้นมาถ้าโดนแล้ว แต่ว่าในชุดเต็มก็มาเขาหรอกว่าที่แล้วมาก็ได้ แต่ว่าจุดทัดมันบ่เขาบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดตัดให้ชุดเต็มให้ท่านผู้ชมมึงนำก่อน
มันเสียเงิน แล้วก็ยากที่แต่ทางเสียละว่าหลายผมก็บ่ได้ แนะนำว่ามันได้ดอกมันได้แต่มันได้ได้นี่แต่เสียทั้งนั้นล่ะ เสียหลายก็ได้วันเถาเล่านะ
ลาวติ
น้อย ได้ส่วนหลายเสียในส่วนหน่อยแต่ว่าน้อยนี่เสียในส่วนหลาย เล่านี่เสียส่วนหลาย
เออ
มันเป็นกัน
น้อยได้ส่วนหลายติ
มันเป็นอย่างนั้นแต่ใดมา
เอาท่านผู้ชมค่ะ
ก่อนที่ก็ออกบ้านนั่นนะนี่ก็มาออกย้อนละ
อืม
เดี๋ยวก็ถ้าครูบ่ถูกย้อนละ
อืม
ก็ตัวโลดอยู่ก็คนนั้นละเลยบ่ได้เงินจ้าเสีย
จ้า
วันนี้ก็ซื้อเล็กซื้อน้อยไปที่เขานั่นแหละ มักตัวใดก็จังซื้อหาข้าเจ้ามักตัวใดก็จังซื้ออยู่ในนี้ถ้าบ่ตัวเน้นก็
จ้า
ถ้ามันสิมาก็อยู่ในนี้แหละคือสิบ่มีจักตัวผมก็บ่ฮู้คือเก่าล่ะ ครับคำแนะนำก็มีส่ำนั้นล่ะ
จ้าเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพุ่มกับพิจารณาไปตามสูตรเนาะบ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด ค่ะอันนี้เป็นชุดเต็ม เอ่อคำว่าชุดเต็มคือชุดนี้มันใส่ได้เทิงน้อยเทิงหุ่นเทิงลาวทุกชนิดใส่ได้เบิดมือค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยเป็นข้อมูลให้รู้จักข้อมูลในการตัดสินใจว่า ถ้าสมมุติว่ามักหลักใดให้มาเมืองตัวนี้ไว้ สมมุติว่ามักหลักสามมีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองบอเอียงประมาณนี้ถ้ามีก็เน้น หลักมักหลักสี่มีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองบอ ถ้ามีก็เน้นประมาณนี้ ถ้าหลักห้าก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ถ้ามันมีชุ่มนี่ก็เน้น หลักหกหลักเจ็ดก็คือกันนะคะ ที่สำคัญตัวระว่างเก้ากับสามเนี่ยมันมันมาดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ สิบงวด สิเข้าเจ็ดงวดบ่มาสามงวดโดยประมาณนะคะนอกหมู่นั้นตัวระว่างนี่สิมาตลอด เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ ที่เขามาใหม่ จดมึงจดจดไว้ถ้ามึงก็แล้วกันว่าแม่นอีหลีบ่เจ๊นางกับพ่อพรมเว้านี่ แม่นตามนี้บ่ก็ลองจดไว้มึงเนาะค่ะเนาะ เอ่อการพิจารณาตัวเลขแนวทางต้องมีข้อมูล ต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจเฮาสิไป จัดโดยบ่มีข้อมูลบ่ได้ก็ต้องชมค่ะเปลืองตังนะคะ ต้องจัดให้มันมีข้อมูลเฮาต้องเฮ็ดได้จัดได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็คัดกรอง เอ่อหลังจากนี้เอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแอดจะลงตัวเลขแนวทาง สายด่วนพิเศษให้พร้อมท่านผู้ชมก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาติดตามกันคลิปต่อไปนี่ล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทาง ของพ่อพรมทั้งสายดัวเอ้ยทั้งสาย ทั้งชุดเต็มทั้งชุดตัดไปพิจารณาไปคัดกรองมึง มักชอบตัวใดก็จัดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านบ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางถ้าเฮาบ่มักถ้าเฮาบ่ชอบ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อมันเสียเงินถ้าเฮามักเฮาชอบตัวใดก็เน้นไว้บักค่าบุญมาวาสนามีมันเมียนไก่มันได้จบเจือเนาะค่ะเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ